การไตร่ตรองสารของพระสันตะปาปาฟรังซิส โอกาสเทศกาลมหาพรตปี 2024 หัวข้อ โดยทะเลทรายพระเจ้าได้ทรงนำเราไปสู่อิสรภาพ พี่น้องชายหญิงที่เคารพรัก พระสันตะปาปาฟรังซิสได้ออกสารสำหรับเทศกาลมหาพรตประจำปี 2024 โดยยกเรื่องราวจากหนังสืออพยพ เมื่อพระเจ้าได้ทรงนำชาวอิสราเอลออกมาจากประเทศอียิปต์ ดินแดนแห่งการเป็นทาส ชาวอิสราเอลได้อพยพเข้าไปสู่ประเทศอียิปต์อันเนื่องมาจากความแห้งแล้ง ดังที่ได้ปรากฏในหนังสือปฐมกาลบทที่ 42 ดังเช่นผู้คนในยุคปัจจุบันที่แสวงหาสันติภาพ การกินดีอยู่ดี ชีวิตใหม่ และอิสรภาพ แม้ว่าในประเทศอียิปต์ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ความกินดีอยู่ดี สะดวกสบาย แต่พวกเขาไม่มีอิสรภาพและสันติสุข พวกเขาได้กลายเป็นทาสของฟาโรห์แห่งอียิปต์ ต้องทำงานกรรมกรก่อสร้างอย่างหนัก ถูกทำลายเผ่าพันธุ์ด้วยการประหารบุตรหัวปีที่เกิดมา ถูกผู้มีอำนาจเบียดเบียน ด้วยเหตุนี้เองความเป็นทาสของชาวอิสราเอล ทำให้เขาเป็นทุกข์โศกเศร้าเป็นอย่างมาก ความทุกข์นี้ทำให้เขาร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเจ้าทรงสดับฟังเสียงคร่ำครวญของพวกเขา เช่นเดียวกับโลกยุคปัจจุบัน หลังการแพร่กระจายของโรคระบาด การดำเนินชีวิตของมนุษยชาติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด ความรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจ ทำให้ผู้คนลำบากในการทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างผู้ร่ำรวยและผู้ยากจน นายทุนและชนชั้นแรงงาน ประเทศมหาอำนาจและประเทศที่ยากจน ความแตกแยกที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร ช่องว่างทางการสื่อสาร ช่องว่างระหว่างวัย การเบียดเบียนด้านเชื้อชาติ ศาสนา เผ่าพันธุ์ วัฒนธรรม สงครามและความรุนแรง อันมีรากฐานมาจากการค้าอาวุธ เชื้อชาติ และเศรษฐกิจ ผู้คนอพยพอันเนื่องมาจากการแสวงหาแหล่งทำมาหากิน การลี้ภัยจากสงครามและความรุนแรง สถาบันครอบครัวเปราะบาง แตกแยก หย่าร้าง ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย อากาศวิปริตแปรปรวน สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ผู้คนเจ็บป่วย เมื่อพระเจ้าสดับฟังคำทุกข์ร้อนของชาวอิสราเอล พระองค์ลงมาช่วยพวกเขาให้รอดพ้น ปลดปล่อยพวกเขาจากความเป็นทาส นำไปสู่ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ และให้มีอิสรภาพอย่างแท้จริง พระเจ้าจึงสั่งให้โมเสสไปเฝ้าฟาโรห์ เพื่อจะได้พาชาวอิสราเอลออกไปจากอียิปต์ เมื่อโมเสสมีความหวาดกลัว พระเจ้าได้สัญญาว่า เราจะอยู่กับท่าน และเมื่อท่านออกจากอียิปต์แล้ว จงมานมัสการพระเจ้าที่ภูเขานี้ เมื่อโมเสสพาชาวอิสราเอลมาถึงบริเวณภูเขาซีนายแล้ว พระเจ้าได้ถามความสมัครใจของชาวอิสราเอลที่จะยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้าสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว เพื่อที่จะได้แผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานให้ และทำให้พวกเขาเป็นอาณาจักรปุโรหิต และชนชาติบริสุทธิ์สำหรับพระเจ้า ชาวอิสราเอลได้ตอบรับพันธสัญญานี้ พระเจ้าจึงประทานพระบัญญัติ10ประการให้พวกเขา เป็นบัญญัติแห่งความรัก ซึ่งสรุปได้ว่า รักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญา และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง พระเป็นเจ้าทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากในโลกของเราเสมอ และทรงฟังเสียงของบรรดาผู้ยากจนในทุกยุคทุกสมัย พระองค์ปรารถนาที่จะนำเราออกจากการเป็นทาสของบาปและความตาย ไปสู่อิสรภาพแห่งการมีชีวิตตามที่พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์มา ต้นเหตุของความทุกข์ยากในสมัยของเราก็คือการเป็นทาสของสิ่งที่โลกหยิบยื่นให้กับเรา ความสะดวกสบาย การอุปโภคบริโภค การสะสมทรัพย์สมบัติ ความจองหองที่มนุษย์ทำตัวเองเป็นพระเจ้า ต้องการที่จะเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆในโลก เริ่มดูถูกเหยียดหยาม ไม่เห็นคุณค่า ศักดิ์ศรี ในการเป็นบุตรของพระเจ้าที่เท่าเทียมกัน ในเพื่อนมนุษย์คนอื่น หลงลืมไปว่าเราทุกคนนั้นเป็นพี่น้องกัน การบริโภคที่มากจนเกินไป การสะสมจนเกินพอดี การดำเนินชีวิตที่ขาดสมดุล ทำให้มนุษย์และสังคมเจ็บป่วย แต่พระเยซูเจ้าเอาชนะการผจญทั้ง3รูปแบบนี้ได้ เมื่อพระองค์ทรงถูกทดลองในถิ่นทุรกันดาร กล่าวคือ เอาชนะความต้องการฝ่ายร่างกาย ด้วยการปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้า ไม่เสกก้อนหินให้เป็นขนมปัง เอาชนะความจองหองด้วยความสุภาพ ไม่กระโดดลงมาจากยอดพระวิหาร และเอาชนะความโลภด้วยการนมัสการและรับใช้พระเจ้าไม่ยอมกราบไหว้ปีศาจ เทศกาลมหาพรตจึงเป็นเทศกาลที่เราจะทบทวนคำมั่นสัญญาแห่งศีลล้างบาปที่เราได้เคยให้ไว้เมื่อก่อนรับศีลล้างบาป ศีลมหาสนิทครั้งแรก ศีลกำลัง และรื้อฟื้นอย่างสง่าทุกวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ ว่าเราจะละทิ้งบาปและกิจการของมัน และหันมาดำเนินชีวิตในความเชื่อในพระตรีเอกภาพ พระบัญญัติ10ประการ ซึ่งเป็นพันธสัญญาแห่งความซื่อสัตย์และความรัก เตือนเราให้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าหนึ่งเดียว โดยไม่มีพระเจ้าอื่นใด เราจะนมัสการและรับใช้พระเจ้าหนึ่งเดียวของเราเท่านั้น และรักเพื่อนมนุษย์ทุกคนเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเรา ในความอ่อนแอของชีวิตคริสตชน เราอาจหลงลืม ละทิ้ง ไม่สนใจ หรือรสชาติของบาปและความตายอาจหลอกลวงเราให้กลับไปดำเนินชีวิตแบบเดิมอีกครั้ง ดังเช่นชาวอิสราเอล เมื่อต้องลำบากตรากตรำในทะเลทราย พวกเขาคิดถึงอาหารและความสะดวกสบาย เมื่อครั้งยังเป็นทาสในอียิปต์ พวกเขาจึงปรารถนาที่จะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง เช่นเดียวกับพวกเราที่อาจมีความเชื่อไม่เข้มแข็ง ความไม่เข้าใจในแผนการของพระเจ้าที่มีต่อเราในปัจจุบัน โรคภัยไข้เจ็บ ความสับสน ความทุกข์ทรมาน ความแห้งแล้งฝ่ายจิตวิญญาณ อาจทำให้เราท้อแท้ใจ สิ้นหวังและอยากกลับไปดำเนินชีวิตแบบเก่า หรือหันกลับไปพึ่งพระเจ้าเท็จเทียมที่เราได้ประกาศละทิ้งมา ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เราหยุดที่จะก้าวต่อไป บนหนทางที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา ถ้าเราตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยการรื้อฟื้นพันธสัญญาแห่งศีลล้างบาป ที่เราได้เคยให้ไว้เช่นเดียวกับชาวอิสราเอล ที่ได้กระทำกับพระเป็นเจ้าณบริเวณภูเขาซีนาย เราจะกลับมาเป็นลูกที่ดีของพระเจ้า และเป็นพี่น้องกับเพื่อนพี่น้องคนอื่นอีกครั้ง แต่ถ้าเรากลับไปดำเนินชีวิตแบบเดิม เราก็เหมือนกับชาวอิสราเอลที่อยากกลับไปเป็นทาสของฟาโรห์ในประเทศอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง ทาสซึ่งไม่สามารถไปรักเจ้านายได้ และเจ้านายก็ไม่สามารถที่จะมารักทาสได้ แต่พระเยซูเจ้าเป็นผู้สอนให้เราเรียกพระเป็นเจ้าว่าบิดา และทำให้เราได้เป็นพี่น้องกัน คนที่เป็นทาสจะต้องทำงานหนัก ตรากตรำลำบาก ถูกครอบงำ ทนทุกข์ตลอดไป ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ไม่มีอนาคต ไม่มีเวลาเป็นของตนเอง แต่พระเจ้าทรงรักเรา และประทานอิสระเสรีภาพที่แท้จริงให้กับเรา เทศกาลมหาพรตจึงเป็นช่วงเวลาที่เราจะหยุดสักพักหนึ่ง หยุดเพื่ออธิษฐานภาวนา ซึ่งจะทำให้จิตใจของเราสงบ พักฟื้น ทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ฟังพระวาจาและพระประสงค์ของพระเจ้า สร้างความสดชื่น พลังใจ เพื่อก้าวเดินต่อไป หยุดเพื่อปรับเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้กลับคืนสู่ความสมดุลทางร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ ครอบครัว เพื่อนพี่น้อง สังคม และสิ่งแวดล้อม หยุดเพื่ออยู่ตรงหน้าพี่น้องชาวซามาเรียของเรา ที่กำลังได้รับความเจ็บปวด บาดเจ็บ จากเศรษฐกิจ การเบียดเบียนทางเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ความอ่อนแอ และความอยุติธรรมทางสังคมในรูปแบบต่างๆ การอธิษฐานภาวนา การทำบุญ และการพีกรรมอดอาหาร จึงเป็นทะเลทรายฝ่ายจิตในเทศกาลมหาพรตให้กับเรา ทำให้เราได้ออกเดินทางฝ่ายจิตอีกครั้ง เพื่อรื้อฟื้นพันธสัญญาที่เคยให้ไว้กับพระเจ้า อาศัยการนำทางของพระจิตเจ้า เราจะได้รับการฟื้นฟูทางด้านจิตวิญญาณ ปรับเปลี่ยนหนทางการดำเนินชีวิตที่ไม่ตรงและขรุขระ เติมเต็มฝ่ายจิตวิญญาณด้วยพุน้ำแห่งพระหรรษทานของพระเจ้า ที่จะทำให้ชีวิตของเราอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนจากทะเลทรายให้เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ สู่อิสรภาพแท้จริงที่พระเจ้าต้องการมอบให้กับเรา โดยทิ้งความเป็นทาสไว้เบื้องหลัง นอกจากมิติการกลับใจส่วนบุคคลแล้ว ยังเรียกร้องมิติการกลับใจด้านชุมชนอีกด้วย เพราะทุกสิ่งในโลกเชื่อมโยงถึงกัน ชุมชนคริสตชนจึงควรมีโอกาสพิจารณาร่วมกันว่า ในชุมชนของเรามีความเร่งด่วนจำเป็นอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข การมีส่วนร่วมระหว่างกันโดยไม่แบ่งแยกหรือกีดกันผู้ใดออกไป ความรักความสามัคคีในชุมชน การแสดงออกถึงจิตอารมณ์คริสตชนในระดับชุมชนต่อสังคมรอบข้าง ผลกระทบต่อสิ่งสร้างและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ขอให้เราได้ค้นพบความกล้าหาญที่จะปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินชีวิตของเรา ความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า บนหนทางที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเรา โดยละทิ้งและไม่หันกลับไปกระทำซ้ำในสิ่งที่เราได้ตกเป็นทาส ความปรารถนาที่อยากจะเห็นโลกของเราไม่ใช่ตกอยู่ในความตาย แต่อยู่ในกระบวนการคลอดบุตร คืออาศัยความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความตาย ได้ทำให้เราและโลกได้มีชีวิตใหม่ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เช่นเดียวกับพระธรรมล้ำลึกปาสกาของพระคริสตเจ้า ที่เราจะเฉลิมฉลองเมื่อเทศกาลมหาพรตผ่านพ้นไป นี่คือความกล้าหาญแห่งการกลับใจใหม่ ซึ่งเกิดจากความเป็นทาสในอดีต เพราะความเชื่อและความรักแบบความเมตตา ทำให้เรามีความหวัง จงนำเอาความหวังนี้ไปปฏิบัติ ทั้งความเชื่อ ความรักแบบความเมตตา และความหวัง จะเป็นพลังทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้า ในขณะเดียวกัน เราก็นำสามสิ่งนี้ไปข้างหน้ากับเราด้วย